สวัสดีนีฮาวค่ะ พบกับพี่นัทกับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ เชื่อว่าน้องๆ คงจะได้รับซองอั่งเปาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วน้องๆ ทราบไหมคะว่าการให้อั่งเปาแปลว่าอะไร ในธรรมเนียมปฏิบัติของจีนนะคะ คุณพ่อคุณแม่และผู้ใหญ่ในครอบครัวก็จะให้ซองอั่งเปาให้กับลูกหลาน เพื่อเป็นการอวยพรให้รวยๆ เฮงๆ และสุขภาพแข็งแรงนั่นเองค่ะ คำว่าอั่งเปาในภาษาจีนก็แปลว่าซองสีแดงค่ะ ส่วนในภาษาอังกฤษนะคะ ตรงตัวเลยก็คือ red envelope red envelope ก็คือซองสีแดงหรือว่าอั่งเปานั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่า envelope envelope ก็คือซองจดหมายค่ะ แต่ถ้าเป็น red envelope ก็คืออั่งเปาค่ะ และแน่นอนค่ะ there will be money inside the red envelope There will be money inside the red envelope ซึ่งแปลว่าในซองอั่งเปาจะมีเงินอยู่ข้างในนั่นเองค่ะ แล้วทำไมพี่ได้แค่ร้อยเดียวเองอะน้อยจัง เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ น้องๆก็รู้แล้วค่ะว่าซองอั่งเปาในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า red envelope red envelope นั่นก็คือซองอั่งเปาหรือว่าซองสีแดงนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ใครอยากพูดคุยกับพี่แนทนะคะ ก็มาโพสต์ข้อความได้ผ่าน Facebook ของรายการห้องข่าวเยาวชนค่ะ หรือจะดู Daily English ย้อนหลังได้ผ่าน youtube dot com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่แนทลาไปก่อน สวัสดีใจเจียนค่ะ